อันนี้คือการเลือกของรางวัลที่ทุลักทุเลที่สุดตั้งแต่เคยแจกมา
ใช้หัวเลือกอะ
ใช้หัวเลือกของแท้นะคะ
กูก็ยังจะได้เนาะเลิศมากค่ะแม่ โอ้ เรียกงู เออเป่าขลุ่ยเรียกงู จุดไฟด้วยจุดไฟด้วย หืม มันไม่ใช่บ้องพี่ เอาอีกแล้ว ม่วนอีกแล้ว โอ้ยสวัสดีครับทุกคน ผม JenoXLK ครับ แล้วก็รู้สึกง่วงๆกันไหมตอนนี้ เพราะว่าเราอยู่กันที่งาน Kokoro Cosplay สามจุดห้า Oyasumi นะผมที่ห้าง The Market Bangkok นั่นเองนะครับผมก็ไอที่ผมทักตอนแรกว่ารู้สึกง่วงๆไหมเพราะว่าธีมของงานนี้คือ Pajama Party นะหรือว่าปาร์ตี้ชุดนอนนั่นเองนะ ซึ่งแบบโอ้โห ผมเองก็ยังไม่อยากเชื่อเลยว่า Kokoro จะมาไม้นี้นะ คือแบบเป็นปาร์ตี้ชุดนอน แล้วก็ผมพยายามคิดแล้วว่าเออจะ cos ตัวไหนดีที่เกี่ยวกับชุดนอน ผมเลย cos เป็นโกนะเป็นโกนะพระเอกภาค Gold Silver Crystal นะผมก็ผมเองเอาจริงๆนะผม คือผมที่ผมคิดอะคือไอ้แจ็คเก็ตของโกอะสีมันดูเหมือนชุดนอนชุดนอนอะไรว่าแดงแป๊ดเลยและที่สำคัญเลยก็คือผม cos ตัวเนี้ยหลายครั้งแล้วนะอันนี้คือครั้งที่ห้ามีคนอะแซวว่าเป็นซานตาคลอสบ่อยมากเลยผมเองก็เลยคิดว่าเออถ้าเป็นซานตาคลอสก็น่าจะเป็นเออถ้าหากแบบคนนอนในชุดนี้มันก็ดูดีเหมือนกันนะแบบว่าอ่าดูดูเท่แม้กระทั่งตอนนอนนะโอเคครับผมงั้นก็งานวันนี้จะเป็นยังไงแล้วก็ผมเออเดี๋ยวผมลืมบอกเลยวันนี้ผมงานนี้ผมลุยเดี่ยวนะผมพี่แอร์และพี่นุ้งนี่ไม่ได้มานะผมวันนี้วันนี้ผมลุยเดี่ยวเลยก็ อ่ารู้สึกเหงาเงาหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรฮะไปงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ผมจะไม่มีวันลืมงาน Kokoro Cosplay สองที่จัดที่เดอะมาร์เก็ตเหมือนกันแต่ว่าเราดันทะลึ่งบ้องไปลงที่สยามแทนที่จะมาลงชิดลมสรุปเลยคือมันกลายเป็นเดินทางไกลไม่ใช่เวอร์ชันค่ายลูกเสือนี่นี่เป็นแบบกิจกรรมเดินทางไกลเวอร์ชันคอสเพลเยอร์เลยอะ เอาละฮะทุกคนตอนนี้ถึงห้าง The Market Bangkok แล้วนะครับผมก็ห้างยังเงียบเหมือนเดิมเลยอะ <laughs> นะก็งานเขาบอกว่าจัดชั้น G จัดชั้นล่างน่าจะล่างแบบตรงนี้เลยอะ เนี่ยแต่ก่อนอื่นนะผมยังไม่ได้แต่งหน้านะ ก็เดี๋ยวผมจะมาแต่งที่นี่เออแล้วก็งานคอสนักสืองานคอสครั้งที่แล้วฮะมีอ่ารุ่นพี่ผมอะพี่แอร์และพี่นุ้งนิกอะชมผมแบบโอ้ผมใจฟูเลยเพราะว่าเหมือนกับที่ผมบอกครับว่าไองานคอสนักศึกษาเป็นงานแรกเลยที่ผมแต่งหน้าเอง แต่งหน้าด้วยตัวเองทุกขั้นตอนเลย นะก็มันออกมา glow กว่าที่ผมคิดเยอะเลยแม้แม้กระทั่งภาพของอ่า Colony เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยถ่ายมานี่แบบโอ้โห ผม ผมไม่รู้นะว่าวันนี้จะทำได้ดีเหมือนครั้งก่อนหรือเปล่าเพราะว่ามันผ่านมาสองอาทิตย์แล้วอะแล้วผมไม่ได้ซ้อมเลย นะก็ เดี๋ยวเราลองดูกันก่อนนะโอเคเจอกันครับ เอาละทุกคนผมแต่งหน้าเสร็จแล้วครับผมไม่รู้นะว่ามันดีกว่าครั้งที่แล้วหรือว่าแย่กว่านะเพราะว่าเหมือนกับที่บอกว่าผมไม่ได้แต่งหน้ามาสองอาทิตย์มันก็ลืมๆกันได้อะเนี่ยที่บอกว่าสอนเนื้อหาในมหาลัยอะไรเงี้ยแค่อาทิตย์เดียวลืมแล้วเนี่ยผมสองอาทิตย์ลืมลืมวิธีแต่งหน้าลืมวิธีแบบเนี่ยจนกระทั่งแบบผมจำสี palette eyeshadow palette ไม่ได้อะคิดดู จน <laughs> กระทั่งผมต้องไปทักถามพี่สาวผมอะนะโอเคไหนมาดูพื้นที่นอกงานกันดีกว่า นี่ดิอู้สปอนเซอร์เต็มเลย เอาละฮะทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในงานแล้วนะครับก็เนี่ยผมพกขลุ่ยมาด้วยนี่วันนี้ดูดิโปเกฟรุตนะไม่ใช่อะไรนะเผื่อเจอใครคอสโปเกมอนนะผมจะลองเป่าขลุ่ยไอเนี่ย จริงๆมันเป็นขลุ่ยไม่มีเสียงแหละคือผมทำเอาเอาเอาท่อสามหุนอะมา paint แล้วกลายเป็นแบบเนี้ย <laughs> โอเคผมอ่ะก่อนอื่นเลยไปดูบูธกันครับผม
ขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันโคโคโรไอจังเองค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาอยู่เป็นพิธีกรแล้วก็พาทุกๆคนไปร่วมสนุกกับกิจกรรมต่างๆ ของเราในวันนี้ทุกกิจกรรมเลยนะคะ เรามาเล่นกิจกรรมแรกของพวกเรากันเลยดีกว่า
นี่
ให้ทุกคนแบบว่า
มาเป็นครอบครัวเลย
ตอนนี้มันอาจจะยังเช้าอยู่สำหรับเด็กคอสเพลย์นะคะ เรากำลังสบายจงปรบมือพลัน เออ
เดี๋ยววิววิว
นี่แหละ
มีตบมือดังวิวด้วย
คนที่พร้อมจะเอาชนะ
ใช่
เดี๋ยวกติกาของไอจังนะคะ จะมีอยู่ว่า พอรูปขึ้นโจทย์แล้วนะคะ สามารถยกมือตอบคำถามของไอจังได้ ถ้ามีหลายคนไอจังจะเลือกคนที่ไวที่สุดนะ โอเคไหมคุโรโกะโนบาสเกต
มือเดียวถือไม่พอคิดดู
คืออันนี้จะตอบยัง มีคำตอบแล้ว
เออ
มั่นใจ มั่นใจอ่ะขอฟังคำตอบหน่อยค่ะ ชื่ออะไรนะ
พูดกับไมค์ดีไหมพูดพูดกับไมค์ดีกว่าปะ
มันไม่ตรงกับที่ทีมงานเขียนมาแต่มันใกล้เคียงมากเลย อ่ะมา
อืม
ซาโตโนสุเกะจากเรื่อง Skip and Loafer เป็นคำตอบที่ถูกไหมคะ ไม่รู้ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โอ้โห
มันใกล้มากเลยอ่ะ ก็เลยแบบถึงกับต้องขอฟังดีๆ อ่ะทีมงานเดี๋ยวขอ ขอเบิกไมค์ให้
เนี่ยคนตรง
ให้ตอบคำถามหน่อย
ไม่พ่นไม่พ่อหนุ่มผมทองตรงกลางหน้าคล้ายลอยฟอร์เจอร์เหลือเกิน
โอ้ยตอนนี้หลายอย่างจังแป๊บนึงนะ
เหมือนปลาเหมือนปลาทูแม่กองไงไม่รู้
อ่ะขอของรางวัลหน่อยของรางวัลจูงใจ
ฮะเดี๋ยว
ป้าด
ตัวสิม เดี๋ยว
ขออนุญาตค่ะ
เดี๋ยวไปนึงขอนึกก่อน เนี่ยแมวสีขาวกอดปะ
แผ่นรองเมาส์นะคะนี่ชิ้นใหญ่
กอดปลาทูแม่กองอยู่ กอดปลาทูแม่กองอยู่
คุโรเซนเซใช่ไหมคุโรเซนเซจาก Assassination Classroom เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้ว่ะ โอ้มันใส่ฮูดแมว
ทีมงานขอของรางวัลชิ้นเล็กด้วย โอเค อันนี้เป็นเสื้อคลุม กิยู
อันนี้ก็ใกล้ตัวเกิน
ชิ้นเล็กชิ้นเล็กเอาชิ้นเล็กด้วยเราให้แบบ งานนี้เราให้ของรางวัลแบบจุใจ
โอ้เนี่ยได้อีเซไคไปต่างโลกจริงๆเลยเนี่ย
เอ เรียบร้อยนะคะสำหรับ free stage เอ้ย
ว่าแล้วเชียร์เสียงเนี่ย เสียงแก๊งเชียร์ไอดอลนี่ยังอยู่กันครบเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรากับวง
สตาร์คิวเมโปรเจกต์ค่ะ
Star ยูเมโปรเจกต์นะคะ โอ้ยแอบได้ยินเสียงมีบอกแท่งไฟตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็มีแท่งไฟด้วยตื่นเต้นมากเลย
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้เด็กๆลองแนะนำตัวสมาชิกกันก่อนนะคะว่าวันนี้เป็นใครคอตัวละครอะไรมานะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มก่อนก็ได้ เราแบรี่นะคะ ขอเป็นข้าวฮานายโยค่ะ
แดงนะครับพอเป็นโนโซมิครับผม
มือถือกล้องอยู่ตบมือไม่ได้
สวัสดีค่ะ อัญญาคอสเป็นยาสวานิโกะค่ะ ขอนิโกะท่านหนึ่งค่ะนิโกะนิโกะนิ
นี่กันนี่กันนี่
ก็สวัสดีนะคะ ยุนนาค่ะ ก็วันนี้ขอเป็นมากิค่ะ
มากิสวยมาก ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะอ่าพิมมี่ค่ะขอเป็นโฮโนกะนะคะ ไอ้ไม่ทราบว่าในห้าคนนี้มีใครมีเมนบ้างไหมเนี่ยขอเสียงหน่อย โอ้ยตื้นตันใจมากเลยวันนี้มาในธีมชุดนอน นะคะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมิโกะกับน้องโนโซมิขึ้นช้าเพราะเพิ่งตื่นนะคะ
น้องเต็มมือเลยอ่ะ <laughs> ชอบมาก น้องเยอะมากเลย มามาครบทั้งสามคนเลย เอ้ยทั้งสามตัวเลย โปเกมอนเยอะมากวันนี้ เออ มือมือโดนมัดอยู่เนี่ย
มองเห็นใช่ไหม
มองเห็นใช่มองเห็น
อันนี้คือการเลือกของรางวัลที่ทุลักทุเลที่สุดตั้งแต่เคยแจกมา
ใช้หัวเลือกอ่ะ
ใช้หัวเลือกของแท้นะคะ อ่ะ ประกาศอีกสักครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่ร่วมกิจกรรมเดินแฟชั่นโชว์ของเรานะคะ ตอนนี้มา standby ด้านข้างเวที ทีมงานกำลังจัดแถวสำหรับการเดินขึ้นอยู่นะคะ ใครที่ได้ยินประกาศนี้และเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ Pajama Party แฟชั่นโชว์นะคะ
พี่ลักกี้
ให้มารายงานตัวด้านข้างเวที เพราะว่าทีมงานกำลังจัดแถวลำดับคิวสำหรับการเดินขึ้นโชว์ที่จะถึงนี้แล้วนะคะ
ไปแล้วเรียบร้อย
อ่ะ ข้อต่อไปค่ะเพราะว่าเขาได้ของไปแล้ว ข้อต่อไป
ไงพี่
อันนี้เชื่อว่าแบบ
ผมก็ยังจะได้เนาะ
ต้องนึกออก
โอ้ย
สวัสดีจ้า พวกเธอทุกคน วันนี้นะฉันแต่งตัวเตรียมจะนอนอยู่แล้ว แต่ฉันก็นอนไม้ลาบ
ปืนจ้องมันจะยิงตรงนั้น ปืนจ้องมันจะยิงตรงเนี้ย ไม่จ้องปืนนะแล้วเล็งตรงนั้น จ้องปืนนะแล้วเล็งตรงเนี้ย
อะไรกันเนี่ย
คนคุกอย่างเธอน่ะ จะมานอนมากินฟรีแบบนี้ไม่ได้หรอกนะยะ ไหนเธอลองสร้างความรื่นเริงในที่แห่งนี้ดูสิ บอนจัง
ก็ได้ก็ได้
พร้อมให้กับกระเทย ไปซ้าย
โอ้โห
ย่อลง ย่อลงไม่เกี่ยว เคี้ยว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 
โอ้โห สวยสะบัดมากค่ะ
Pose.
โอ้ยเย็น
แฮมแฮม อืมอืม นี่พี่แป้งเองนะครับน้องๆทุกคน ปกติพี่แป้งไม่ค่อยจะมาเต้นอะไรบนเวทีสักเท่าไหร่นะ
แบล็กกี้กับชาวเวอร์มาไงวะเนี่ย โอ้โห
ถ้างานไหนพี่เต้นนะ งานนั้นน่ะ เรียกได้ว่าแรงมาก นั่นเนี่ยใครจะไปเต้นอะไรแบบนี้ โอ๊ยเต้นไม่เป็น
โอ้โห โอ้โห เอาแล้ว โอ้ลากขึ้นเวทีเลยอะ
ขอขอบคุณห้องเสื้ออ่อนนี้ที่ให้เพื่อนขโมยชุดมาใส่ ขอบคุณพวกเธอทุกๆคนที่มาร่วมดูโชว์ของพวกเราในวันนี้ และสุดท้าย ขอบคุณทางงานโคโกโร สามจุดห้า ที่ให้พื้นที่แก่พวกเรา
โอ้สุดสุดสุดมาก
บอกเลยว่าวันนี้ไม่มีอะไรจะเสีย เราต้องการจะให้ทุกคนมีเสียงหัวเราะแล้วก็มีความสุขนะครับผม จริงๆแล้ว <laughs> จริงๆแล้วมันเป็นธีมชุดนอน จริงๆเราก็นอนเหมือนกันนะ แต่ว่านอนในคุก
นอนในคุก
คนนอนคุกเลย
นอนในคุกไง
จะเรียกงานนะคะ
เก็บกด จริงๆเดือนนี้มันเป็น Pride Month ด้วยอ่า Pride Month ด้วยผมก็เลยแบบ
เดือนมิถุนา
อยากจะ รวบรวมเป็นโชว์เดียวเลยแล้วกัน
ค่ะสุดยอดเป็นการ
นะ
mix and match ที่อึ้ง
นี่ match แล้วใช่ไหมฮะ
match แล้วค่ะ
ครับผมก็ยังไงก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยกันหรือว่าไปอุดหนุนเชกิก็ไปที่บูธได้นะครับ จี ห้า ครับผม
โอเคค่ะ
อ่า
ขอเสียงปรบมือให้กับโชว์ของ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ด้วยค่ะ แต่ว่าแน่นอนเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกใน Pajamas Party แฟชั่นโชว์ของเราที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ
พี่แป้ง อ่ะหลับหลับสดๆเลย โอ้พี่แป้งมากรี๊ดเลย โอ้โห
ทำอะไรอะมองไม่เห็น
โอ้โห โอ้ตาย ตาย critical damage เลยเรา ตัวตึงดิคนเนี้ย นี่
ตอนนี้สงสัยเขากรีดได้ไงเยอะๆวะหิวน้ำวะ
ไม่รู้เหมือนกัน เออ
หิวน้ำปะ
อ่าหิวอยู่ นี่เราเชียร์ได้อยู่ อ่า หลับเลยทันที โอ้ ไปนู่นแล้ว เลิศมากค่ะแม่ โอ้ โอ้โห นี่ ไม่ธรรมดาจริง โอ้ เนี่ยแหละทุกคนที่เรียกว่าเข้ากันมาก Red กับ Gold มาด้วยกันเลย นี่เลย เออเดี๋ยวน่าจะมีฉากเป็นเมาส์ silver เนาะข้างหลังอะ
สามสอง
เอามาห้าตัวเนี่ย แล้วก็เป่าขลุ่ยเหมือนเหมือนเหมือนเป่าขลุ่ยเรียกงูอะฮะ
เรียกงู
เออเป่าขลุ่ยเรียกงู
เอาจุดไฟด้วยจุดไฟด้วย
อืม มันไม่ใช่บ้องพี่ อ่ะโอเค
เอาไว้ก่อนนะเอาไว้ อ่าถ้าให้ไปถือให้หน่อยได้ไหมถือแบบถือให้มันลอยขึ้นมา
อ๋อพี่ป๋องถือเอลฟี่ขึ้นมาเลยฮะ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าให้เราอ่ะถือใช่
ให้ผมไปถือ
ใช่ใช่ใช่ถือแบบถือแบบ แบบเนี้ยขึ้นมาประมาณเนี้ย
อ๋อ โอ้โห โอ้โห โอ้ยดู เอาแล้วอย่างม่วนเลย โอ้โห จบอย่างม่วนเลยอะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะเพราะว่าผมเดินวนอยู่ในงานอะ ได้ได้ได้พี่ ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพักกินสตาร์บัคก่อนนะเพราะว่าผมเดินวนอยู่ในงานเป็น requiem อยู่นานมากจนถึงตอนนี้ห้าโมงเย็นแล้ว นะ คือจริงๆที่ผมอยากอยู่นานเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เลยนะเพราะว่าผมอยากเต้น Random Dance แต่ว่าครั้งนี้ผมจะไม่ปล่อยให้เวลามันผ่านไปเหมือนคอร์สนัสือคอร์สนัสือนั่นคือผมอยู่ผมอยู่คืออยู่จนจบแล้วไม่มีเพลงที่ผมเต้นได้อะเพราะฉะนั้นผมจะตั้งมาตรการตัวเองนิดหนึ่งถ้าเล่นเกินยี่สิบเพลงแล้วยังไม่มีเพลงที่ผมเต้นได้ผมจะกลับบ้านเลย ผมจะจบคลิปจบ vlog นี้แล้วก็กลับบ้านเลยนะฮะก็ ก็ประมาณนี้เลยฮะผมเหนื่อยมากเลยว่ะโอ โอเคครับผมก็เดี๋ยวไปหาสตาร์บัคกันก่อนนะครับผม เอาละทุกคนกลับมากันต่อฮะหลังจากผมเข้าไปกินอ่าช็อกโกแลตนะที่สตาร์บัคนะโอ้โหผมบอกเลยสตาร์บัคหนาวมาก แอร์ลงโดนหัวหัวผมเต็มๆทำให้แบบโอ้โหใครที่แบบบ่นๆว่าร้อนไปนั่งในสตาร์บัคแป๊บเดียวเหมือนไปอยู่ในขั้วโลกอ่ะโอเคครับผมก็ตอนนี้ใกล้ Random Dance แล้วนะผมแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนผมบอกไปแล้วนะว่าถ้าเกินยี่สิบเพลงแล้วยังไม่มีเพลงที่เพลงที่ผมเต้นได้ผมจะกลับจะจบคลิปเลยนะผมก็เพื่อจะได้ไม่กลับบ้านดึกอะเพราะว่าเผื่อใครยังไม่รู้นะงานคอนนะสืบผมกลับถึงบ้านเกือบสี่ทุ่มอะ เพราะว่าผมอยู่จนจบงานเลยนะก็ผมไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นซ้ำอีกอะนะโอเคครับผมงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูงานกันต่อเลยดีกว่าครับผม
ค่ะ
บูม เฮ้ยโอ้ยเชี่ยกูรู้แล้ว
ผมขาว
หมวกอะหมวกใคร
ผมขาวๆเทาๆด้านหลัง
เรารู้หมวก
อ่ะคาสึฮะคาสึฮะใช่ใช่ใช่
โอ้ยรู้แล้วอ่ะยกไม่ทัน ยกมือไม่ทันอ่ะแซดเลยนั่นมันหมวกนอนของอาเนีย
อาเนียฟอเจอร์ครับ
เออ
อันนี้ฟอเจอร์เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เอาแล้วทุกคนได้เวลาแล้วครับผมกับกิจกรรม Random Dance ของงาน Kokoro สามจุดห้า Oyasumi นะครับผมก็นี่ตอนนี้ทุกคนกำลังจะเริ่มแล้วกำลังเตรียมตัวแล้ว
บนเวที
ไม่คิดอะไรมากฮะใส่ไม่ยั้งแน่นอนนะวันนี้ ยกเว้น ต้องเป็นเพลงที่ผมเต้นได้ด้วยนะ
อย่าง
แซ่บๆเลย จัดเต็มมากทุกคนเลย เฮ้ยพี่ลักกี้ เฮ้ยพี่ลักกี้ระวังลุระวังล้มแล้วลุกไม่ได้นะเนี่ย ไม่ไหวว่ะ เอาอีกแล้วม่วนอีกแล้ว ม่วนกันหมดเลย โอ้โห โอ้โห ดู ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะผมสำหรับ vlog งาน Kokoro Cosplay สามจุดห้า Oyasumi ที่ห้าง The Market Bangkok นะครับผมก็ วันนี้ถือว่าเอาจริงสำหรับผมเองนะ ผมถือว่าวันนี้สนุกกว่าที่ผมคิดเยอะเลย เพราะว่า ผมมาคนเดียวเนี่ยผมคิดว่าจะไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำนะ เพราะว่าถ้าให้ผมพูดตรงๆเนี่ยผมกะจะมางานนี้แล้วไม่ถ่าย vlog ด้วยซ้ำคืออยากมาเฉยๆไม่อยากมาถ่าย vlog แต่ว่าผมเองก็คิดว่าเออ ไหนๆผมมางานคอสแล้วอะทำคอนเทนต์ให้คนดูหน่อยดีกว่านะครับผมก็วันนี้คอนเทนต์อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าพี่แอร์กับพี่นุงนิกไม่ได้มากับผมนะฮะวันนี้ก็ ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ขอให้ทุกคนชอบแล้วกันนะครับผมโอเคก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวไม่ให้ดิถ้าตีมันเป็นอ่าเกี่ยวกับการนอนอ่ะเราก็แบบอ่าแบบกระดิ่งแบบตอนนอนอ่ะเนาะโอเคครับผมงั้นก็ ขอบคุณมากครับผมที่ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวผมขอไปนอนแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย